ตามมาตามมาเร็ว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 นักศึกษาวิชาทหารทุกคน
เอ้ ยง่วง
ตามพี่มา
ครูฝึกต้องมาแบกอะไรเนี่ย
ง่วง
เหนื่อยแล้วอะ
โอ้
ไม่ได้
เมื่อยอ่ะ
ครูฝึกบอกว่าไงเราต้องถือตลอด
ย
ห้ามหายหาย้โดนลงโทษ
โอ
แล้วครูแล้วครูฝึกอยู่ไหน
ไม่รู้เราหลงป่าแล้ว
เอา
เอ้าแล้วนางไป
เอ้า
เอา
ไหนเนี่ย
เอาเอางี้ทุกคนมาเข้าแถวตรงนี้เร็วใครช้าหมอบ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 ้
โอ
โอ้
อะไรดี
เข้าแถว
ทำตัวเป็นครูฝึก
แยกกันไปใครปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่แยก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 ด่วนสิบเก้าแปดหมอบหมอบหมอบให้หมด
แยก จะแยกยังไงอ่ะ
หมอบหมอบหมอบ
โอ้หมอบก็หมอบ
เป็นนักศึกษาวิชาทหารต้องรู้ดิว่าเข้าแถวยังไงอ่ะปีหนึ่งอยู่นี่ ตรงนี้ สิบเก้าหมอบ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 
เอ๋
หมอบไม่หมอบ
ก็บอก
หมอบปีสองอยู่ไหนสิบเก้านี่ ในหลุมนี้เลย หมอบ
นอนแล้วง่วง
ใครปีสาม
เนี่ยอยู่หก
เนาะ
สองคนใช่ไหมนะอยู่ข้างๆกันเลยใครปีห้า
ใช่
เอากูนี่หว่า
เอ้า อะไรเนี่ยเรียกพี่ตัวเอง
ทำทัวร์
นักศึกษาวิชาทหารยืน
ยืนอยู่แล้ว
ไม่ไอ้นี่ไงขอเช็คก่อน ขอเช็คอ่าเครื่องแต่งกายก่อนโอเคไหม
ครับ
ใครเครื่องตอนนี้รีบจัดเลยนะใครเครื่องแต่งกายไม่พร้อมเนี่ยต้องโดนทำโทษนะวิดพื้นนะโอเคไหม
โอ้
คนแรก หมวกใส่หมวกผิดไปวิดพื้นยี่สิบ
ฮะ
นะ
ไว้หนวดไปวิดพื้นยี่สิบ
อ่ะ
What the fuck?
เสร็จยัง
สอง เออ สี
ช้าช้าอีก
่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
ครับ ยิงเลยได้นะมีแทง
เฮ้ยมันยิงไม่ได้ไม่มีลูกธนู อ่ะทุกคนฟังเราหลงจากพวกเพื่อนๆเราแล้วเพราะงั้นเราต้อง
มีแทง
พักผ่อนที่นี่ชั่วคราวเพราะว่าภาคสนามของที่อื่นเขากลับค่ายกันหมดแล้วเดี๋ยวแค่เรายังไม่ได้กลับค่ายเพราะว่าเราหลง
อืมเฮ้ยทำโทษเลยเนี่ยพาหลงเนี่ยแย่
เพราะงั้น
เออ
ใคร
มาก
ผู้นำ
พาหลง
เนี่ย
เนี่
อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดู
ยพาพา
เออ
ดูดู
โลโก้บัวเนี่ยเป็นผู้นำภาษา
ใช่
มอบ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 ห้าม
อะไร
ให้
พูด
เฮ้ย
ไป
เรา
เลย
โอ้
จะไปกลัวเขาทำไมเรามีตั้งห้าคนเขามีคนเดียว
อืม
ข้ามหมกป่าเลยไหม
ยอม กลับค่ายไปกูทืบแค่นั้นแหละ
ข้ามหมกป่าเลยได้ไหม
โอ้โห
ปีห้ามีคนเดียวเพราะว่าปีห้าพวกเพื่อนพี่เขาไปคุมที่อื่นกันไงต้องมาคุมเด็กอย่างพวกมึงนี่ไงอืม
เอา
เออ
จะได้จบเยอะต้องมาทนอย่าง
นึกว่าซ้ำชั้น
แต่เด็กมีตั้งห้าคนลุมหนึ่งคนก็คงไม่เป็นไรหรอกวะ
พวกมึงเนี่ย เงียบ
<laughs>
แต่เด็กแบบพวกหนูเนี่ยสมควรแล้วที่พี่จะเจอเนี่ยเออ
มอบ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 ไม่ฟังทั้งนั้นมอบ
โอ้
มอบไม่ใช่มึง
ไม่
เราอะชื่ออะไรอะ
ใครอะ
ใครอะ
มึงอะ
ใครอะ
มึงอะ
ไม่ได้ชื่อมึงใคร
เออนั่นแหละชื่ออะไร
ไม่บอกครับ
หมอบหมอบ
โอ้โห
อ่านักซานักอ่ะ อ่าอุปกรณ์ที่แต่ละปีเตรียมเนี่ยใครบ้างอ่าปีหนึ่งเตรียมอะไรไว้
ธนูครับ
โอ้ยกูไปถึงว่า <laughs> สำหรับที่พักอ่ะเราเตรียมอะไรไว้บ้าง
อ่ามีอาหารอยู่ครับ
แค่นี้
ใช่ครับ
ปีสองอ่ะ
มีกระทะมีไฟ มี
อืม
นี่
หาฟาดหัวเลย
เร็ว ฮะเออ
<laughs> ปีสามทั้งสองคนเตรียมอะไรไว้
หนูมีพวกไม้พวกกองฟืน
เตรียม
เอาปืนไปตั้ง
กาแฟ
กองฟืน
อาหาร
ไปตั้ง
อาหารทุกอย่างฮะสำหรับ
ไป
ตั้งไหนอ่ะ
ทุกคนเลยยกเว้นพี่
ไม่เป็นไร
ตั้งไหนอ่ะ
พี่ก็จะขโมยอยู่ดีตั้งตรงไหนก็ได้มึงก็ตั้งไปสิ
งั้นงั้นตั้งตรงนี้
แล้วก
เฮ้ย
็
แล้วกัน
ตรงนี้มันไม่ได้มันต้องมีกางเต็นท์อีกไงเอา
เอา เรื่องมากว่ะ
เอาผู้หญิงคนนี้หัวขาวอะเตรียมอะไรไว้
ครับ เตรียม มีพวกขนมค่ะพวกอาหารทั้งหมดเลยมีอ่าอะไรอะ
โอเค
ขนมปังกาแฟน้ำโค้ก
หุบปากหุบหุบ <laughs> ไปสี่เตรียมอะไรไว้
อ่าให้เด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 า
ต้องเดาอีกเหรอ
เออใช่ใช่ใช่ได้หน่อยได้หน่อย
อืมยาบ้า
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊ไม่ไม่ใกล้เคียงเลย
เต็นท์
อ่าใช่ใช่เต็นเต็นเต็น
ไปตั้งเต็นท์ไปตั้งเต็นท์ทำอะไรให้เรียบร้อยไป
อ่าตอบตอบตอบถูกให้ยี่สิบ
โอ้ยมีเวลาเลยตั้งเสร็จแล้วมาเข้าแถวต่อนะ
ไม่ต้องกิน
ให้เวลาสิบรีบตั้งให้เสร็จเก้า แปด หมอบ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 กูไม่พอใจหมอบ หมอบ
อืมเป็ดรีบบอก
เผด็จการเกิน
หมอบหมอบหมอบขัดคำสั่งพี่เหรอห้ามขัดคำสั่งรุ่นพี่
เขาหลังทำเองไหม
จำเอาไว้ห้ามขัดคำสั่งรุ่นพี่
ทำเองไหม
หมอบ
ไม่บอก
จะหมอบไม่หมอบไม่หมอบกูเอาโซจูฟาดหัวนะ
มาเหอะมากอกใส่ปากเลยล่ะ
เฮ้ยเนี่ยเขาเอามาทำไมเนี่ยฟ้อง
โอ้ย
ครับ
ครูฝึกนะ
มันไอ้นี่น้องน้อง
เอ้ยใช่
ไม่ไม่ไม่
ฟ้องครูฝึกนะ
น้องน้องคือ
จริงเอามาได้ไงเนี่ยเอามาได้ไง
โอ้
คือในในในขวดเนี้ยมันเป็นน้ำเปล่าพี่ต้องถือไว้กิน
เมื่อกี้พูดอยู่ว่าโซจู
ก็มันคือขวดโซจู
จริง
ผมไม่เชื่อไม่
ไม่ไม่พี่บอกว่าน้ำ
รวมได้สามสิบ
เชื่อไม่เชื่อ
เปล่า
รวมได้สามสิบ
ไม่เชื่อไหนลองนี้
ลุกเลย
สั่งใครเฮ้ย
ไหนลองเอามาดูดิ
ลุกเลย
โอเคเอาไปว่า
แล้วเอามาดูดิ
เอาไปว่าพี่จะไม่สั่งแล้วโอเคไหม
อ่ะ
อ่า
อ่า
แต่เอ้ยใครดับไฟ
หึ
เฮ้ย
หืม
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อันนี้เปล่าลมพัดเปล่าลมลม
เออลมพี
ลมแหละลมลม
แต่เมื่อกี้ไฟมันก็แรง
ลมพัดโบสะบัดพัดมาไวไว
จดจุดหน่อยจดหน่อย
เออ
เอามาเข้าแถวก่อนเร็ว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 จะขังขังเฮียอะไรวะน่ะ
อ่าอ่า
ขังอะไรอ่ะ
บูลลี่ไปยันมันตายเลย
<laughs> ไม่พี่จะแบบว่าจะไม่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 ดุแล้วจะใจดีไงแต่ต้องให้มันเป็นทางการก่อนไง
อ
โอเคไหมื
ขี้โม้
ม ถ้ามีหรือปรับพันหนึ่งอะให้แจกไปคนละพันเลย
อาครูฝึกได้สอนได้สอนไอ้นี่ยังแบบยกอกอึบยัง
ครับ
สอนแล้วนะอ่ะทั้งหมดยกอก อึบ
เฮ้ย
อ่ะไม่พูดสวัสดีครับมอบมอบมอบ
โอ้
เอาสั่งดิพันหนึ่ง
ไม่ต้องพูดอีกเหรอ เอาพันหนึ่ง
อ่ะไม่สั่งอ่ะเอาใหม่เอาใหม่อ่ะทั้งหมด ตรง ยกอก
เอ้ย
อึบ
เฮ้ยชุบ
ไม่พูดอีกและอีกปีหนึ่งเนี่ยทำไมเขายังไม่ได้สอนเลยไง
สาว
โอ้โห
โอ้ตายแล้วอ่ะกูไม่สั่งแล้วอ่ะมึงไปมึงจะไปนอนไปอะไรก็ไปไปไปตื่นเช้า
<laughs> เอา
ไปนอน
มาอีกกูค่อยพามึงกลับค่ายไปไปไป ใครจะนั่งใครจะอะไรก็เชิญ
<laughs>
นอนละ
เฮ้ย
โอ้
กูละเหนื่อย
ก็เดี๋ยว
ย
นอนนอนนอนในเต็นท์ไง
หาย
อ๋อ
ครับคุณน้อง แม่งเอ้ยมึงมาจากโรงเรียนไหนเนี่ยยัดแม่เอ้ย
<laughs>
เอาก็ตายอีกกูจับเอาเฮ้ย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 ต่อ้ยกูไอ้
โอ
ผมอยากว่านอน
คนยัง
ไป
ที่ดิ
ไงเนี่ยกระต่ายกัดยังหนีโอ้โห
ฆ่ามันดิ ไปฆ่ามันไปฆ่ามันใครไม่ฆ่ากูสั่งหมอไว้หมด
บ้าบอมากไม่ได้สิ
มันหาย
ไม่มีไปแล้ว
มันหนี
เป็นคนยังไงอ่ะกระต่ายกัดแค่นี้ร้อง
ตั้งตั้งเตาตั้งเตาตั้งตั้งเตาตั้งเตา ทานใครเต็มทานใครเต็มอาหารเอามา
ไม่
เร็ว จะเอาไม่เอาจะเอาจะเอาไม่เอา
ไม่ฐานไม่ได้อยู่กับหนู
ไม่มี
นั่นไงกองข้างหลังนั่นไง
เอา ก็เอาไปใส่สิโอ้ยไปเร็ว
<laughs>
เฮ้ย
แมวป่า
นะ
เฮ้ยแมว
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย
ฆ่ามัน
หามันทำไม
ไปไหน
เฮ้ย
ฉลาดด้วยนะรู้เรื่อง
เอาแล้วกูจะว่ากูทำไมเนี่ย
ไอเนี่ยสรุปคือโซจูสินะ
แมวแมว
มันคือน้ำเปล่าเอากินไหม
โอ้โหจะเอาปะ
เอา
ไม่ให้หรอก ปะ
มอบ
อ่ะ
<laughs> งั้นก็ไม่ต้องเอา
เอ้า
เนี่ยสั่งแล้วเนี่ย
นะไม่ให้แล้วไม่ให้นะ
อ่าฟังฟังคือมึงกูใจดีกับมึงแล้วมึงก็ต้องใจดีกับกูบ้างสิ
อ่า
เออ
อ่าอ่า เอาเอา
แต่พรุ่งนี้กูต้องดุเหมือนเดิมนะถึงค่ายแล้วอ่ะกูจะมาใจดีกับพวกมึงไม่ได้นะเดี๋ยวกูฝึกด่ากู มีแค่เนี้ยมีแค่ดังโง่เนี่ยนะ
มี มีอย่างอื่นอีก
อะไรอีกเอามาเยอะๆ
มีอะไรวะมาม่าทั้งสามอย่างแล้วก็กับไอติมโมจิครับ
เอาไอปีหนึ่งไปต้มมาม่าไป
ไอติมไอติมไม่ละลายเหรอพวกมันอ่ะ
แล้วมีน้ำโค้กครับ อืมมันอารมณ์มันแบบมันด้วยความที่เป็นไอติมโมจิเนาะข้างในมันก็คงเป็นน้ำอ่ะแต่ข้างนอกมันก็ยังเป็นไอ้นั่นน่ะนั่นแหละนะ
อืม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  อ่า อืมอืม
อืม
แป้ง
อืมดังหัวอร่อยอ่ะอืม
แดกโอซีซะด้วย
มีอยู่หกอันอ่ะอันเนี้ย
อืมอืม
อืมมีน้ำไหมอะหิวน้
เอา หม้ออยู่ไหนไปต้มมาม่าสิปีหนึ่งทำอะไรอยู่
ไม่มาม่าอยู่
ไหน
ใครหม้ออยู่กับใคร
หม้อหม้ออยู่กับใคร
อุ้ย
ำอุ้ย
ไอปีสี่ไอซอส
อะไรอะ วุ๊บไม่ได้ไม่ได้ทำอะไร กินเอง
ใคร
น้ำโค้กปะ ฮะ
น้ำโคกเอาครับ
อ่ะ
จะคิดว่าปล่อยผ่านไปแล้วกัน
เออไม่มีอะไรเกิดขึ้น
<coughs> อ่ะทุกคนฟังนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณหกโมงเราก็ไม่มีนาฬิกาเนี่ยว่ะเอางี้ถ้าเกิดเราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ย
ดื่มน้
ใครตื่นก่อนนะปลุกเลยนะโอเคไหมแล้วเราก็จะพยายามกลับไปที่ค่าย
ครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะได้กลับบ้านกันแล้วโอเค
ครับ
แล้วถ้าไม่มีใครตื่นเหรอ
เราจะได้จบชั้นเรียนแล้วไม่มีใครตื่นมันก็อยู่นี่ยาวๆอ่ะโอเคไหม
ไปเลย
หลงป่าอย่างงี้ยาวๆไม่ต้องกลับบ้านไม่ต้องไปหาพ่อแม่มึงเลยโอเคไหม
โอ้
พวกเราก็ไม่ต้องการ
ไปเลย
ำโอ้
ศึกษาด้วย
ใครเลย
มึงต้องปลุก
ไปเป็นลีก
งั้นแปลว่าเสบียงเราต้องเก็บนะเนี่ย
ไม่ต้องเก็บกินแม่งอย่างนี้ไปอะ
อ๋อ
ไม่พี่มั่นใจไงว่าพี่จะพาพวกเองกลับไปไปถึงถึงค่ายได้
อ๋อ
เออ
กลับได้เลยนะ
แต่ถ้าเรา
งั้นก็ถ้าเกิดว่ากลับไม่ได้พี่
ได้แน่นอน
แล้วถ้าไม่ได้อะ
ก็เป็นอาหารฉุกเฉินแล้วกันเนาะอืม
ไอ้ไม่ทุกคนฟังพี่อยู่มาห้าปีแล้วพี่เข้าค่ายอย่างเงี้ยมาห้าปีตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วพี่ชินกับที่
อืมน่าสนใจ
อืม
นี่แล้ว
ไม่เคยหลงไหม
ทำไมทำไมหลงอ่ะ
เคยหลง
เออ
อันนี้ก็มันมันไม่ใช่ว่าหลงพี่รู้ทางว่ามันจะกลับไปทางค่ายยังไงแต่พี่ก็กลัวพวกเองเหนื่อยเลยอยากให้มันพักผ่อนก่อนไง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อแต่ถ้าเรากลับไม่ได้เราก็ไปลิงในป่าใช่ไหมพี่
เออ ภาค
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้า
ฆ่ามันเอามันไปเผา
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ฆ่ามันอะไรก็เอะอะก็ฆ่าฮะ
เอ้ย พี่พี่มาที่นี่บ่อยเหรอ
มาก็ก็บ่อยอยู่
เฮ้ยหนูอยากรู้ว่าพี่
มาทำอะไรพี่
อ๋อ
มันแต่ไม่ได้มาตรงนี้ไงมาอีกทางนึง
อ๋อ
แต่แต่เอาเอาไปนว่ารู้นะรู้ทางกลับอยู่แล้วนะ
เฮ้ยหนูอยากรู้ว่า อืม หนูอยากรู้ว่าที่นี่มีผีปะ
อ๋อเหรอ
เอ้ยมึงจะพูดทำไมเนี่ย
โอ้โห
ก็อยากรู้ว่า
บนป่าบนเขาเลยนะ
มันอยู่มาห้าปียังไม่เคยเจอ เข้าค่ายแบบนี้มาห้าปีแล้วยังไม่เคยเจอ
อืม
นกอีกแล้ว
ไป
นก
เอามันไปเผาดิ
ไปเผามันทำไม
ใจเย็นพี่
แล้วบอกให้ต้มมาม่าทำไมไม่ไปต้มปีหนึ่ง
เอาต้มอยู่
ไหนต้มกูไม่เห็นหม้อสักอันเลยเนี่ยไส้กรอกมึงทำเสร็จยังเนี่ยทานนะทาน
เดี๋ยวนะ ถ่านยังไม่ใส่เลย
ถามไม่ได้
อยู่กับใครล่ะ
โอ้ยตายแล้ว
นกแก้วเอ้ย เอาถ่านไปใส่ดิ
เนาะสั่งนกแล้วเหรอ
เอา
ฟังรู้เรื่องด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
เอาเอาเอา
เออ
เอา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 
ตายตาย
เอาปิ้งตัวเอง
ได้แดกอาหารมื้อค่ำแล้วเนี่ยนกย่าง
อ่ะถ่าน
เอ้ย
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 อ้าว
ไม่ไปแล้ว
อ้าว
เอ้า
เอา
อร่อยนะเว้ยนกอ่ะ
ลงยาก
เอา
เฮ้ยเออ
เอาตอนเข้าค่ายตอนตอนปีก่อนๆพวกมึงไม่เคยนี่กันเหรอพวกรุ่น
ไหนเนื้อ
เลย
พี่แบบ เขาแบบ
ไม่ได้เข้าอ่ะพี่ติดโควิด
มัน มันไม่ได้สะอาดขนาดนั้นนะพี่พี่อยากลองกินอะไรที่มันมีพยาธิอยู่ในตัวเนี่ยมีก็ได้นะลองกินดูเองก็ได้กันหนูไม่กินแล้วกัน ขอบคุณครับ
ไม่แต่มันเพื่อประทังชีวิตไงภาคสนามเขาไม่ได้สอนเลยไงตอนไอเนี่ยที่เขาสอนทฤษฎีอ่ะ
อ๋องั้นคือพี่พี่จะไม่หิวตายแต่พี่จะตายเพราะอย่างอื่นแทนใช่ไหมอ๋อครับผมชอบเลือกวิธีตายก็ไม่บอก
กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง
you know นั่งใครไม่นั่งก็ไปนอนซะ
ใครจะนอนไหนอะ ที่มันน้อย
เราเราจะทำอะไรกันต่อพี่
อืม ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรละ
เฮ้ยงั้นก็กิจกรรมสันทนาการ
อะไรอ่ะ
อะตึงตึงโป๊ะ
ฮะ
เล่าเรื่องผี เย่
อืม
เขาดูสนุกนะ
ติดติดบอลอะ
เอาเอาใจเขาหน่อยใครมีเรื่องผีแบบเด็ดๆมาเล่าให้ฟังหน่อยไหม
อ่า
อยากฟังอยากฟังน่ากลัวน่ากลัว
อยากฟังอ่ะ
มีปะ
อ่ะ
เฮ้ย
ใครมีบ้างอ่ะ
ถ้าถ้าไม่มี หนูมีเรื่องหนึ่ง
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
ว่ามา
แบบเรื่องเข้ากับเราตอนนี้มาก
มาเลยมาเลย
เฮ้ย
แบบนึงขออนุญาตเปลี่ยนที่แล้วกันนี่
เฮ้ย
เอาว่ะ
มา ตรงนี้แล้วกัน
ใหญ่มาจากไหนอยู่สูงกว่ากูเนี่ย
เอางั้นกูไม่เล่าไป
เฮ้ย
อ่
ละ
เอา
าขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเอาไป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 
เฮ้ยใจเย็น
เออ
มึงจะวางโพเดียมอะไรก็ได้แล้วแต่มึงอ่ะ
เอาได้เหรอ
มันมีไม่ไหลที่อ่ะ
อ๋อโทษทีโทษที โอ้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมาทุ่มดูโพเดียมเลย
โอ้ยกูยิ่งกูกลัวอยู่มึงนี่
<laughs>
มึงก็ไปนั่งสักที่หนึ่งสิ
นั่นด้วยผมกลัวผีอ่ะ
เอาเป็น
เอาเอามึงนั่งนี่
ยังไม่ได้เล่าเลย
พี่ภาษาอะไร
มึงนั่งนี่
กลัวซะแล้ว
เอานั่นด้วย
เป็นพี่ภาษาอะไรกลัวผีเนี่ยพี่โตสุดเนี่ย
อืม
อะไรใครกลัวผียังไม่ได้บอกว่ากลัว
โอ้โห
เอามาเล่านะเรื่องมันมีอยู่ว่า
อ่าเร็วเล่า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  ว่า
มันมีเด็กกลุ่มหนึ่งเว้ย
เฮ้ย
เดินเดินยัง
เอา
มึงไปไหนอีกแล้วเนี่ย
จริงจังนะจริงจังอย่าเพิ่งขัดนะ
เออ
เออมันมีเด็กกลุ่มหนึ่งแบบเราเนี่ยแหละ เดินเข้ามาในป่า เดินไปสักพัก
ฤาษีถามว่า
ยัง โอ้ไม่อยากขาย
อ่าไม่ขัดอ่าไม่ขัดไม่ขัดเอาว่ามา
ถึงไหนแล้วเนี่ยลืมเลย
เข้าไปในป่าฤาษีถามว่า
ลืมสิไม่มี
เอาไม่มีอ่าเข้าไปในป่า
<laughs>
โอเคเข้าไปในป่าปึ๊บเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเดินไป เดินไปได้สักพัก ตกกลางคืน เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย
ว่า
ทำไมทางมาเลยเอาไอ้นกมันมาจากไหนเนี่ย
เอา
เอามันกลับมาแล้วเหรอ
ไม่ได้ตายไปแล้วเหรอ
เออสงสัยอีกตัวหนึ่งครอบครัว
เฮ้ย อ๋อ
เออ
family you know
เออยายามืออยู่ในกองไฟอะ
แม็กมาแค่นี้มาไปกินละ
เออ
ขอบใจมากน้องขอบใจมากอ่า
ก็อ่ะเล่าต่อ
อาเคบับ
ก็เดินเข้าไปในป่าปุ๊บตกกลางคืน คนนำอ่ะเพิ่มรู้สึกว่าทำไมทางมันยาวกว่าปกติวะ ก็เลยลองหันไปถามเพื่อน คนที่แบบถือแผนที่อะไรเงี้ย เพื่อนก็บอกว่า เฮ้ยชิบหายแล้ว กูถือแผนที่กลับด้านว่ะ ก็คือเดินผิดทางมาตลอดเลยก็คือหลงละ เลยแบบตัดสินใจกันว่าจะตั้งแคมป์อยู่กลางป่าก่อน จะรอเช้าอะไรเงี้ยแล้วค่อยเดินทางต่อ ก็นั่งตั้งแคมป์กันนั่งทำบาร์บีคิวกินกันนั่งวงนั่งแบบ เล่าเรื่องกันไปสักพักหนึ่ง ก็มีคนหนึ่ง ทักขึ้นมาว่า เฮ้ย
ว่า
ที่เนี่ย คิดว่ามีผีปะ แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะก็บอกว่าก็ทำท่าสั่นๆเหมือนจะกลัว
เฮ้ย
เพื่อนอีกคนหนึ่งก็เลยทักมาว่า
เฮียใคร
ไอ้ต้นอ่ะ
มึงใครเฮีย
อะไร
โอ้
ใครไอสัตว์กูตกใจจริงไหมเนี่ย
โอ้โหกำลังบิ้วเลย
ไอเฮีย
เป็นไร
นกเหรอ
กูตกใจจริงไหมเนี่ย
โอ้
เอา
ตกใจชีวิตจริงเนี่ยไอเฮีย
เอา
ยาดมร่วงเลยไอสัตว์ โอ้ย
ไอ้ถึงไหนลืมเลย
ถึง
อ๋อ
ว้าว
ถึงถึงที่พักใช่ปะ
อ่า
เออ
อ่ะ
เออ
ก็แบบทักว่า เฮ้ยมึงเป็นไรวะมึงกลัวเหรอ แล้วไอ้คนที่ตัวสั่นตอนแรกอ่ะก็พูดขึ้นมาเลยกลัวอะไรผีไม่มีจริงหรอกไอ้เหี้ยใครจะไปกลัวแน่จริงถ้ามึงมีจริงอะมึงก็โผล่มาดิเนี่ยพูดแบบนี้เลย
เฮ้ย
สักพักก็แบบก็คุยกันไปสักพักท้าไปท้ามาก็เริ่มเหนื่อย ก็เลยไปนอนกัน แล้วไอ้คนที่ท้าเนี่ย ตกกลางดึกเลยแบบสักแบบ ตีตีสองตีสามอะไรเงี้ยก็ตื่นมา แบบปวดฉี่ไง ก็เดินไปเดินจะเดินไปฉี่เดินฉี่ตรงต้นไม้ก็แบบเดินเดินไปฉี่ไปก็แบบหันไปเห็นตรงต้นไม้อะ มีตุ๊กตาวางอยู่เป็นตุ๊กตากวางอะไรเงี้ย ก็แบบ
เฮ้ย
เออก็แบบก็ดูก็ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกมั้งก็แบบแล้วก็พูดไปมาแบบพูดอีกอะว่าแบบโอ้ผีอะไรไร้สาระไม่มีหรอกบนโลกนี้มันจะไปมีผีได้ไง ไร้สาระพอฉี่เสร็จเท่านั้นแหละ ก็แบบหันไปกำลังจะหันหน้าหันหลังไปเห็นตรงโคนต้นไม้ มีหลุมศพอยู่ ก็อืมก็ พอตอนเช้ามา
ปังปังกระลังผ้า
ยัง
อืม
ไม่ตกใจเหรอ
ตอนเช้ามาเพื่อนคนอื่นอ่ะเพื่อนที่เหลือ
ไม่นะ
ก็แบบ งงเอ๊ะไอคนเนี้ยมันหายไปไหนวะไอคนที่ไปฉี่เนี่ยมันหายไปไหนวะก็เดินไปดู ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเดินไป ทุกคน ช็อกหมดเลยหน้าซีดหมดเลย ไอคนที่ไปฉี่ตอนแรกอ่ะ
พี่
ผูกคอตายอยู่ใต้ต้นไม้
พี่พี่
ต้นที่มันฉี่
เฮ้ย
โอ
เลย
้
พี่
อะไร
เลือด
เลือดอะไร
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยประจำเดือนพวกมึงมากันหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
ไม่
อะไร
โอ้โห
ใครเดินไปตรงนั้นแล้วมันเอ้ย
เฮ้ยพี่ข้างหลังอ่ะอะหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
อะไร
เอ้า
โอ้โห
เดี๋ยวแล้วมีเลือดตรงที่กูยืนได้ไงเนี่ย
นะ
เฮ้ย
ไม่ประจำประจำเดือนเรามาหรือเปล่าผ้าอนามัยอ่ะ
เอ้า
พี่มัน
ไม่ได้เป็นเป็นไปแล้ว
ไม่
เฮ้ย
เอ้ยนึกออกแล้วโม
หึ
ทำโมเดลผ้าอนามัย
<laughs>
ไง
เอ้ย มันน่า อย่าเพิ่งนอกเรื่องแล้ว
เฮ้ยหยุดก่อน
เอาเรื่องเข้าเรื่องกันไม่
เนี่ยมันเป็นตามทางเลย
เมนใครมาหรือเปล่า
มันเป็นตามทางเลย
เอ้ย
เอ๊ะลองเดินไปไหม
ไหนอะ เฮ้ย
เนี่ย
นี่มันปริศนาฟ้า
เมื่อไหร่มันคือนกตัวเมื่อกี้หรือเปล่า
มาแล้ว
เฮ้ยแต่ตอนแรกที่เรามามันก็ไม่มีไม่ใช่เหรอ
มาหยุด
อ่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
นั่นดิ
า
เดี๋ยวนะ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 
ไม่มีเลยด้วยเนี่ย
เอ่อ
ลูกกระตา
เอาเอาไฟ
เดี๋ยว
กวาง
เอ่อ
มาวางก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราน้องน้องนะน้องน้องหมอบอกว่าคนนั้นเจอตุ๊กตาเลยนะ
ตุ๊กตากวาง
โอ้โห
แล้วแล้วนี่อะไรอ่ะ
แล้วก็มีหลุมศพอยู่ตรงโคนต้นไม้
โอ้โห
โคนต้นไม้
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
ไอ้ไอ้นักศึกษาวิชาทหารผู้หญิงเฮ้ยมึงอะไรเนี่ยมึงแกล้ง
ให้ทำเสียงเนี่ย
ไม่
กูปะเนี่ย
อะไรยังไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่ใช่เสียง
ทำอะไรเลย
พี่
เฮ้ยกระโดดจริงไป
เออไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลก
ไปแกล้งอะไรเนี่ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
กูจะรู้ไหม
ใครดื่มน้ำแดง
กูกอไฟกูคืนมาก่อน
ถ้าเป็นหนูหนูจะไม่เลือกที่จะไปแถวนั้น เฮ้ยพี่ตัวอะไร
อยู่ตรงเต็นท์เลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้
อ่ะ
อะไร
อ่ะ
ยเสียงอะไรอะ
อีก
อะไร
นู่นหลังต้นไม้เมื่อกี้อะ
ไหนอ่ะ
อะไรไม่มี
ไม่มี
ไม่เห็นมีเลย
มึงจะปั่นกูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
แป๊บนึงแอบ อบไปจัดฉากตอนเล่าวะเนี่ย
เออสองคนนี้
เขานั่งเลยนะ
เออใช่แน่
เมื่อกี้จริงก็ได้ยิน
เออ
เดี๋ยว
เสียงไปด้วยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูให้แป๊บแป๊บ
อ่ะได้
อปปปปฏิปฏิเทเทราปฏิยา
<laughs>
ไม่มีอะไร
ปล่อยทิ้งไว้งี้ดีกว่าจริง
ใครวางโค้งไว้เนี่ย
ไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไร
ไอหนึ่งพูด วิ
โอ้ย
ไอ
ฮะเฮ้ย
เอ
เออ
อะไรอ่ะ
อ
เฮ้ยอย่าขยับไปไหนให้กูบังหน่อยสิ
อะไร
บังให้กู
ว่าช่วยด้วย
พี่พี่
ไปแล้ว
ช่วย
หนูไม่อยู่กลางแล้วไปแล้ว
ด้วย
ก็ไปมีจะดูกูมีจะดู
ไม่ ตามไป แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วของกินน่ะ
ตัวไปตัวไปไม่เป็นไรอยู่กับหนู
ทางมันเถอะ
โอเคปะ
ไป
เฮ้ยอยู่ไหน
โอ้ย
ทางนี้ทางนี้กลับค่ายกลับค่ายค่ายอยู่ทางนี้เร็ว
โอ้
ไป
ตามมา
โห
ไปไป
ต่อช่วย
จะนำไปไหนมาทางนี้
ช่วยด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยนักศึกษาวิชาทหารดำน้ำใช่ไหมว่ายน้ำกันเป็นใช่ไหม
เป็น
ยัง
เป็น
อ่ามาเร็ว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 
ทำไมอ่ะทำไมดูเท้าอ่ะ
ทางลัดทางนี้เลยเร็ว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 
ไม่ตายแล้ว
พูดไม่หยุดเลยวะ
ไอ้เฮ้ยตกอะ
นี่รออยู่ด้วย
ตั้งใจฟัง พี่เป็นคนข้างรักคือแบบว่าน้องไม่คนน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องหน้าฟัดแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็โคตรน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ พี่หัวใจจะวายเพราะว่าน้องทำพี่ละลายไม่ใช่เพราะว่าพี่แรปแต่เป็นเพราะความน่ารักมันกระจายพี่รับรองได้เลยว่าอยู่กับพี่น้องจะปลอดภัยใครมาทำอะไรน้องพี่จะซัดหน้าให้มันออกไปและไอ้จินนั่นมันเป็นใครว่าก็เฉยๆนะไม่มีใครหึงน้องอยู่พังงาพี่